มีเพื่อนถามนะครับว่า
กลางกับหน้า กลางมีสี่หน้ามีสอง
ถ้า side raise กับบาร์เดี่ยวนะครับ
และเป็นหกมันจะเป็นสี่หกคน
ฝึกสลับข้าง
เพื่ออะไรเกม
กับฝึกทีละข้างนะครับ
เพื่อบิ้วดินแดนการไปสู่หน้า
มันแตกต่างยังไงครับ
การจะเติมยังไงแข่ง
แล้วแบบไหนโดนกว่ากันนะครับ
เป็นความสำคัญของบล็อก
เดี๋ยวผมอาจจะมาอธิบายนะครับซึ่ง
ต่อบล็อกเขาจะสอนตอนที่คุณเป็น
ผมจะอธิบายว่า ฝึกสลับข้างมันยังไม่เหมาะสำหรับคนใหม่นะครับมันเหมาะสำหรับคนที่ฝึกมาได้สักประมาณสัก 3 เดือน
บล็อกที่สำคัญคือบล็อก 40 คูณ 20 เป็นถ้ามันในโลกปัจจุบันเนี่ยมันเป็น 40 20 นะครับโอเคเราเคยพูดกันมันมาได้ยังไง
แล้วก็คือจับความรู้สึกโฟกัสกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับ ก็คือโดนนะครับซึ่ง ก็คือถ้าการฝึกสลับข้างนะครับ คุณจะต้องบิดตัวให้สุดจริงๆมันถึงจะโดนนะครับ
แต่เราอยู่ในพื้นที่แบบนี้เพราะฉะนั้นตอนที่เราอยู่อย่างเงี้ยเราจะเล่น 8 คน
บิดขวาให้สุดแล้วก็ raise ยกขึ้นไป
เราเล่นตั้งแต่ 6คน
บิดซ้ายให้สุด แล้วก็
คนเห็นไหมว่ากลางกับหน้าเป็น6คน
raise ขึ้นไปนะครับ ส่วนก็คือสำหรับคนใหม่นะครับที่อยากจะฝึกท่าลักษณะนี้นะ
7 คน อาจจะเป็น7 คน 7 คน6 ประตูหรือไม่รวมประตูแล้วแต่
ผมไม่แนะนำนะครับผมแนะนำให้ฝึกทีละข้างให้มัน
ถ้าเป็นหลัง
fail ดีกว่า
ถ้ารวมประตูเป็น 8และโดยเฉพาะตอนนี้
ฝึกข้างขวาให้หม ดแรงไปเลย แล้วก็สลับข้างซ้ายไม่ต้องพักนะครับเพราะว่าข้างขวามันก็พักไปในตัวแล้ว
การเล่น 8คนนี่สำคัญมาก
สลับข้างซ้ายทันทีนะครับให้หมดแรงแล้วก็
ตอนที่เขาแนะนำการเล่น 8คนโดยรวมผู้รักษาประตูด้วยเพราะอะไรทราบไหมครับ
ถ้า คุณเกาะบาร์ไหวคุณก็สลับไปด้านขวาเลย คุณไม่ต้องพักนะครับ ซึ่งมันพักไปในตัวอยู่แล้วซึ่งสำหรับคนใหม่ผมไม่แนะนำให้ฝึกสลับนะครับ
ในต่างประเทศที่นิยมเล่น8 คนมากเพราะอะไร เพราะเขาจะมีหน้ากลางหลังมีทั้ง
ให้โฟกัสไปที่ข้างๆนะครับ เพราะว่าคุณยังโฟกัสกล้ามเนื้อ
แดนหลังและแดนกลางแดนหน้าครบทั้งครบสมบูรณ์ทั้ง3 แนว
ยังจับความรู้สึกยังไม่ได้ อ่ะ ก็คือนี่ก็คือคำตอบนะครับ ซึ่งก็
เช่น 3 2 1 หลังเป็น3 คนก็ได้
ผมจะไม่แนะนำฝึกสลับข้างสำหรับคนใหม่นะครับ
กลางเป็น 2 คนก็ได้หน้าคนเดียวก็ได้3 2 1แต่มีการยังไม่
แต่สำหรับคนที่ฝึกมานานแล้วเขาจะบิดตัวสุดนะครับ มันก็โดนนะครับ ซึ่งคนใหม่ก็ส่วนมากก็บิดซ้ายบิดขวาทำลวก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 ให้มันจบๆนะครับ ซึ่งโฟกัสไม่โดนแน่นอนนะครับ
เขาทำ 3-3-1พัฒนาเพื่อพัฒนาเด็ก
ซึ่งผมบอกเลยว่าคุณจะต้องฝึกพื้นฐานนะ
3แนวเพื่อสร้าง 1-2 ในอนาคตโดยเติมคน
โฟกัสทีละข้างก่อนสัก 3เดือนนะครับแล้วก็เดือนที่ 4 คุณก็
แดนละคนแดนละคนแดนละคน
up ลอง up ไปแบบสลับดูนะครับ